ดูกวนนะคะกวนแม่เหมยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะพบกับเราช่อง PlaiMam Channel ค่ะ นี่มาสนุกกับน้องใบบุญนะคะ ดูนะคะกินน้ำเสร็จนะคะ ก็จะเล่นประมาณนี้นะคะ ดูนะคะปะแป้งเต็มที่เลยนะคะ ดูหนูน่ารักหรือเปล่าคะนี่ปะแป้งเต็มตัวเต็มหน้าเลยนะคะ ไม่เหมยหวงนะคะหวงกินนะคะเก็บหมดแล้วไม่ให้แล้วใบบุญดื้อ <laughs> ไปกวนแม่นะคะ เด็กดื้อนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ดูนะคะดูกวนแม่นะคะ ใบบุญมามามาหาแม่หมวยแล้วลูกแล้ว มามานี่มานี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดูสายตาแล้วค่ะสายตาแอบมอง อ่า ใครว่าอะไรเยอะ เฮ้ยทำอะไรเยอะ ทำอะไรเยอะทำไมมอมแมมจังเลยเนี่ยก็ดูหน้าตาเด็กดื้อนะคะ เล่นประมาณนี้นะคะ <laughs> สวัสดีจ้า <laughs> จุ๊บกล้องเลยนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มานี่มานี่มานี่ลูกมานี่ เออเอาแล้วนะคะ จะแกะเชือกอีกแล้วนะคะ ดูมือน้อยๆแกะเชือกนะคะ เคยเห็นพ่อกี้แกะตรงนี้นะคะน้องใบบุญก็จะทำตามนะคะ โอ้ยกขาขึ้นต้นไม้แล้วนะคะตอนนี้ หนูจะขึ้นต้นไม้แล้วลูก เล่นดินอีกแล้วนะคะ นี่นั่งเล่น action แล้วนะคะ ตอนนี้ action เล่นแล้วนะคะ ไปดูน้องใบบุญจะเล่นท่าอะไรบ้างนะคะ จะนั่งท่าไหนบ้างนะคะ เนี่ยความน่ารักของน้องนะคะไว้กำลังซนกำลังน่ารักเลยค่ะ เอาแล้ว <laughs> เอ๊ะแลบลิ้นใส่แม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ <laughs> มีการแลบลิ้นอีกนะคะ <laughs> ใบบุญ ยิ้มนะคะ ยิ้มนะคะ มีความสุขนะคะ ยิ้มให้กับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เนี่ยค่ะห้ามพลาดคลิปน้องใบบุญนะคะ น้องใบบุญเล่น เอ๊ะ นะคะเป็นความสุขนะคะ ที่ได้เล่นดินนะคะ ได้ปะแป้งนะคะ จะนอนเล่นหรือจะนอนจริงๆนะคะ ดูตุตะของเรานะคะ เล่นแล้วนะคะ เล่นคนเดียวนะคะ มีเสียงเลยนะคะ มีเสียง ลุกไม่ได้นะลุกไม่ได้ตุตะ ตุตะ กลับมาทางนี้อีกแล้ว ตกลงว่าจะเอาท่าไหนนะคะ จะนอนหรือเปล่านะคะรอติดตามกันนะคะ นี่พ่อไม่มาสักทีเล่นคนเดียวก็ได้เนาะคนเก่ง นี่เล่นคนเดียวนะคะ เล่นสนุกคนเดียวไปเลย พอยัง ยังค่ะยังค่ะ ดูหน้าตานะคะ <laughs> มอมแมมมากเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าน้องใบบุญจะทำยังไงจะนอนหรือจะทำยังไงนะคะ มาดูกันว่าเล่นไปเล่นมาจะหลับหรือเปล่านะคะ ดูความซนของน้องนะคะ ดูนะคะเตะแล้ว เป็นยังไงลูกเป็นยังไง <laughs> มันเป็นยังไงคะนี่มันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงอยากเล่นเหรอลูกอยากเล่นกับโฟกี้เหรอคะ โอ้โฟกี้ไม่มาเล่นกับหนูหนูเล่นคนเดียว หนูก็สนุกคนเดียวเลยนะคะ นี่ก็สนุกกับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะเดี๋ยว คลิปนี้น้องใบบุญเหมานะคะ จัดหนักคนเดียวเลย ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีทุกท่านนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศทุกๆท่านค่ะ วันนี้ควานหมวยก็ถ่ายมานานพอสมควรนะคะ น้องใบบุญก็ ไปแล้วนะคะ เหนื่อยแล้วนะคะ เล่นเหนื่อยแล้วนะคะ นี่ควานหมวยก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ รับชมคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ กดติดตามให้เราด้วยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you very much for watching. Have a nice day. See you here again, please. Bye bye. สวัสดีค่ะ เล่นเสร็จก็จะหาของกินประมาณนี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ